โย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง วันนี้เราอยู่ใน map Blox Fruits นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาซื้อผลปีศาจถาวรนะครับ ซึ่งมีผลที่ผมอยากได้อยู่ อ่า ผลปีศาจจิ้งจอกนะครับ หรือคิซึเนะนั่นเองนะ ถ้าเราเนี่ยซื้อด้วย Robux ธรรมดาเนี่ยประมาณ สี่พัน Robux เลยนะ ซึ่งราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมมีร้านรับกดอยู่นะสำหรับใครที่กำลังหาร้านรับกดผลปีศาจถาวรเนี่ย ผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับทุกคน fdz shop ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปซื้อผลปีศาจถาวรกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการหาร้านเนี่ยให้เราเขียนไปเลยครับ fdz shop นะครับ หรือว่าจะกดคลิกลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้ให้เลยก็ได้นะ พอเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ เพจจริงเขาจะมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนนะครับผมให้เรากดติดตามไว้เลยนี่แล้วกดเข้ามาครับ อ่า นี่เขาก็จะแปะไว้เลยครับ rate หกนะครับผม ผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็กด game pass Blox Fruits นะครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่ แปด บาทนะครับ ยัน หกร้อยหกสิบเจ็ด บาทเลยนะ แล้วก็ game pass ด้วยนะครับ ตั้งแต่ หกสิบเจ็ด บาทถึง สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะเอาผลคิซึเนะนะครับ ราคาประมาณ หกร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทักไปที่เพจอ่าของ fdz shop ได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมทักแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า ผมอยากได้ผลปีศาจคิซึเนะหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทครับผม อ่า พิมพ์ไป แล้วก็แบบว่างๆมาแบบใครแคปรูปเป็นก็แคปให้เขาได้นะเดี๋ยวผมแคปเลยนี่ อึ๊บ โอเค แล้วก็ส่งให้เขาไป อ่า ตอนนี้ร้านตอบมาแล้วนะครับ ผมต้องทำอะไรบ้าง อืม อ่า ธนาคารครับ อืม ธนาคาร อ่ะ ตอนนี้ผมชำระด้วยธนาคารนะ ผมจะไม่ชำระด้วย wallet นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีธนาคาร เราบอกเขาว่าชำระทาง wallet ก็ได้นะครับ แล้วเขาก็จะบอกมีวิธีการชำระเงินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet นะครับ ด้วยระบบอังเปา ระบบอังเปาเนี่ยทุกคนเนี่ยก็น่าจะเคยเติมพวกระบบแนวนี้มาอยู่แล้วเนาะ อันนี้ผมไม่จำเป็นต้องสอนนะครับ อ่ะ แต่ว่าผมจะชำระผ่านธนาคารนะครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตโอนก่อนนะ หลังจากที่โอนไปแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมที่จะส่งสลิปให้ทางร้านดูด้วยนะครับ มันจำเป็นนะ กันโกงนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็โอนไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ส่งทางร้าน ส่งสลิปให้ร้านดูนะครับ เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็รอร้านตอบกลับมานะครับ ตอนนี้เขารับยอดแล้วนะครับ แล้วก็รบกวนแจ้ง username ด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ใส่ username ไปแล้วกัน username ของตัวเอง อืม เรียบร้อย ตอนนี้ผมใส่ไปแล้ว ก็แล้วแต่คิวนะครับ ถ้าคิวมันยาวเกินก็ต้องรอนะครับผม แต่ถ้าคิวก็ถ้าคิวน้อยๆหน่อยก็ดีสำหรับคนที่รีบๆนะ แต่ผมไม่รีบนะครับ ผมก็รอได้ หลังจากที่ผมรอคิวไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็เขาก็จะให้ชื่อตัวละครมา โอเค ผมก็ต้อง add เพื่อนเขาไปนะครับผม นี่ ชื่อนี้นะ ที่เขาให้มาถูกต้อง พอเรากด add ไปแล้วเนี่ยเราก็พิมพ์ไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทางเพจเขาก็ตอบมาว่าเข้าตาม map มาเลย ผมก็ต้องกดเข้าตามไปนะครับ โอเค เข้ามาแล้วอยู่โลกหนึ่งนี่เองนี่ครับตัวละครของเพจ FDZ Shop โอเคครับ ที่เหลือก็รอเขากดผลปีศาจให้นะครับ เรียบร้อยได้แล้ว เอ้ขอบคุณครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยลบเพื่อนไปได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนก็ได้นะครับ ลบเพื่อนไปเลย ได้ของแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ครับร้านเขาแปะรูปมาให้ด้วยนะ ว่าเขาเนี่ยกิฟของมาให้เราแล้วนะ เรียบร้อยครับ ผมมีชื่อผมขึ้นด้วยนะ โอเคครับผมสำหรับคนที่ซื้อของจากร้าน FDZ Shop แล้วได้ของจริงๆ ก็อย่าลืมมาบวกหนึ่งตรงนี้ด้วยนะครับ นี่บวกหนึ่งตรงนี้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเพจแล้วก็คนส่งของนะครับกดหัวใจด้วยเลย นี่ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะกดเกมพาสจากร้าน FDZ Shop ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ร้านเขาไม่ได้รับกดแค่ Blox Fruits อย่างเดียวนะ เขารับกด map อื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่มารับชมกันจนจบนะครับ เจอกันนะครับ